ขาตั้งกล้องแบบ GorillaPod การใช้งานใช้ได้ทั้งโทรศัพท์และกล้องขนาด compact ตัวขาตั้งนะครับสามารถใช้ได้กับโทรศัพท์นะครับที่เป็นระบบ MagSafe แบบนี้นะครับ ใครที่มีโทรศัพท์ที่เป็น MagSafe แบบนี้นะครับ สามารถใส่เข้าไปได้เลยนะครับ ใช้ได้ทั้งแนวนอนนะครับ แล้วก็แนวตั้งนะครับ ทุกคนอาจจะสงสัยว่ามันติดใช่ไหมครับ บิดตัว MagSafe ตรงนี้ครับ ตัววงกลมตรงนี้นะครับ แล้วก็แปะมันกลับเข้าไปได้เหมือนเดิมแบบนี้ครับ ส่วนที่ตัวขาตั้งนะครับ ตรงนี้จะเป็นหัวบอลนะครับ สามารถปรับองศาได้นะครับ ได้แบบนี้เลยครับ หมุนไปหมุนมาแบบนี้นะครับ หรือว่าจะปรับมาขนาดนี้ครับ สามารถทำเป็นไม้เซลฟี่นะครับ ถ่าย vlog ถ่ายคอนเทนต์ต่างๆ ตามต้องการเลยนะครับ ถ้าใส่เครื่องเดียวไม่พอนะครับ ตรงนี้มีเกลียวหนึ่งต่อสี่นะครับ สามารถซื้ออุปกรณ์เสริมนะครับที่มีรูเกลียวหนึ่งต่อสี่และสามารถติดตั้งโทรศัพท์ได้นะครับ เอามาใส่ที่ตัวขาตั้งนะครับ มีตัวล็อกเกลียวหนึ่งต่อสี่ตรงนี้นะครับ สามารถบิดได้ใช้งานได้ง่าย ๆ แบบนี้เลยครับ อีกอันไว้ถ่ายคลิป อีกอันไว้ดูสคริปต์ ตัวขาตั้งตัวนี้นะครับเป็นแบบ GorillaPod นะครับ ก็จะสามารถดัดขาตั้งได้นะครับ เพื่อที่จะเอาไปเกี่ยวกับของต่างๆนะครับ เพื่อที่เราจะสร้างคอนเทนต์มุมแปลกๆนะครับ เช่นต้นไม้หรือว่าเสาไฟหรือว่าสิ่งของต่างๆนะครับ ตัวขาตั้งตัวนี้สามารถดัดได้นะครับ ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ที่ต้องการใช้งานนะครับ ตัวขาตั้งนะครับสามารถรองรับกล้องขนาด compact ได้ และมีเกลียวหนึ่งต่อสี่ตรงนี้เพื่อให้ไปต่อกับตัวกล้องนะครับที่มีเกลียวหนึ่งต่อสี่ เช่นกล้องตัวนี้ครับที่มีเกลียวหนึ่งต่อสี่นะครับก็สามารถใส่เข้าไปได้นะครับ กล้องทุกตัวแทบจะมีเกลียวหนึ่งต่อสี่ทุกตัวครับ ผมแนะนำเป็นกล้องขนาด compact เท่านั้นนะครับ กล้องใหญ่ๆนี้ไม่แนะนำเลยนะครับ เพราะว่าตัวขาตั้งนะครับ สามารถรองรับได้ประมาณ หนึ่งจุดสาม กิโลนะครับ ตามที่สเปคเขาบอกไว้เลยนะครับ แต่ว่าผมแนะนำสัก หนึ่ง กิโลเนี่ยประมาณ หนึ่ง กิโลกำลังพอดีครับ หรือว่า หนึ่งจุดสาม ขึ้นไปเนี่ยผมว่ามันหนักเกินไปครับ แน่นอนครับมันเป็นหัวบอลนะครับ ก็สามารถปรับองศาตามที่ต้องการได้นะครับ และก็สามารถทำเป็นแนวตั้งแบบนี้ก็ได้ครับ สำหรับการตั้งขาตั้งเนี่ยครับกับกล้อง compact นะครับ ผมไม่แนะนำให้ตั้งแบบนี้นะครับ ผมขอแบบให้บิดออกมานิดนึงครับ บิดให้มันงอแบบนี้ครับ เพื่อให้มันมีฐานสักหน่อยครับ เพื่อที่จะได้รองรับตัวกล้องแบบ และเมื่อไม่ใช้งานขาตั้งนะครับ ตรงนี้นะครับก็สามารถเป็นตะขอเกี่ยวเข้าไปได้นะครับ เอาไปเกี่ยวกับสายสะพายหรือว่าตะขอต่างๆนะครับ วัสดุโดยรวมนะครับก็จะเป็นพลาสติก เอ บี เอส นะครับ และส่วนด้านล่างตรงนี้ครับที่ดัดได้นะครับก็จะเป็นลูกยางนะครับ ลูกยางเหนียวๆนะครับ ก็ดัดได้แบบนี้นะครับ ที่เป็นลูกยางเหนียวๆก็ไว้ยึดเกาะนะครับ ปลายตรงนี้ก็จะเป็นลูกยางเหมือนกันครับ ส่วนที่จะเป็นโลหะนะครับก็จะมีตัว MagSafe ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับที่เป็นเกลียวหนึ่งต่อสี่และถ้าใครสนใจนะครับลองเลือกซื้อหาได้นะครับที่ Ulanzi Thailand นะครับ ตัวนี้นะครับ Ulanzi รุ่น เอ็ม ที สามสิบ ครับ และแน่นอนครับเป็นของ Ulanzi นะครับก็รับประกัน หนึ่ง ปีครับ Ulanzi เอ็ม ที สามสิบ ครับ